การผสมยาฆ่าเชื้อ Samnir นะคะ ของสยามนะคะ ตัวนี้ตัวยาเป็น Cefdinir นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมต่อ ห้า มิลลิลิตร ยาตัวนี้จะผสมต่างจากตัวอื่นนะคะ ก็คือมันจะไม่มีขีดบอกปริมาตรนะคะ ก็คือสามารถผสมได้โดยใช้น้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว ปริมาณอยู่ที่ สิบเก้า มิลลิลิตร นะคะ ใส่เข้าไปลงในขวดยาจะได้ปริมาตรทั้งหมด สามสิบ มิลลิลิตร นะคะ ก็จะมีวิธีผสมยาบอกเล็กๆอยู่ตรงข้างขวดนะคะ จากนั้นเรามาดูกระบอกตวงนะคะ ที่ยาตัวนี้ให้นะคะ จะมีเอ่อขีดบอกปริมาตร สิบ มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามจะมีขีดบอกปริมาตร เก้า มิลลิลิตร นะคะ ก็ตวงครั้งแรกตวง สิบ ครั้งที่สองตวง เก้า นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในขวดยาน้ำนะคะ ใช้น้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว แล้วก็เขย่าผสมให้เข้ากันนะคะ จะได้ปริมาณยาทั้งหมด สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ